โอ้ยชั่วโมงบางหันหนึ่งหันเหลืออยู่พันแปดอันนี้เหลืออยู่พันเจ็ดแล้วพันเจ็ดเก้าสิบเก้าแล้วพี่น้องเอ้ยชั่วโมงเลยชั่วโมงคือเป็นแนวนั้นไล่อยู่คู่มื้อก็ยังตกลงอยู่ชั่วโมงก็ได้ไล่ยามมื้อเช้าจนว่าสิบสิบชั่วโมงแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงก็ยังนั่นอยู่มันคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้อั่นไลฟ์ซื่อๆบ่มันบ่มีคนมาเบิ่งให้มันชั่วโมงก็บ่ไปบ่มาดอกแม่นเราสิเปิดโดนซื่อๆคือบ่ได้หยังเกิดขึ้นดอกพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยก็มีคนมาจอดให้เราจักสี่ห้าคนไคอยู่หัวการ์ตูนบ่หลุดเป็นเลขศูนย์นั่นอันนั้นไปได้อยู่หัวการ์ตูนหลุดเป็นเลขศูนย์นั่นชั่วโมงบ่เดินดอกมื้อนั้นมีคนมาจอดให้สามสี่คนชั่วโมงเดินปึดเลยไปลืมๆเลยพี่น้องว่าสิได้อั่นแจกผ้าห่มก็เอ้ยบ่ได้แจกจักเที่ยจนเข้าปีที่สองที่สามแล้วพี่น้องได้แจกผ้าห่มจักเที่ยล่ะสอบบ่ผ่านจักทีก็บ่ได้แจกช่องใหญ่ก็ยังว่าได้ผ่านเดะได้แจกช่องนี้ก็บ่ผ่านก็บ่ได้แจกแล้วช่วงผู้ใดขึ้นใหม่ใหม่นั่นฟ้าวไลฟ์ฟ้าวจบเด้อพี่น้องเอ้ยคันอยู่ไปโดนก็บ่ได้เพราะว่าชั่วโมงเราหลุด Hello my friend thank you you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you มาอุย howdy thank you บ่เข้าใจคำว่า shopping book boot camp เนาะพี่น้องโอ้ยบ่เข้าใจเนี่ยผู้ขาบ่ understand คำนี้จักเป็นแนวใดบ่เข้าใจแท้ๆผู้ใดเข้าใจก็เขียนมาหาแหน่เด้อพี่น้องคำว่า shopping book camp โอ้ยบ่เข้าใจรีดผ้ารีดผ้าพี่น้องรีดผ้าขอบคุณหลายๆเด้อ my friend thank you happy to see you here thank you ได้ไปหาเลาหลายมื้อแล้วรีดผ้าก่อนพี่น้อง ไม่เข้าใจก็เอามาถามพี่ถามน้องกับผู้ขาบ่เข้าใจแรงได้รับคำเชิญก็บ่เข้าใจดอกอันอยากอยากไปเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องอยากไปเบิ่งหยังติอยากไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดวิธีใดเขาเจ้าอันนั้นวิธีใดนั่นแหมอยากรู้อยากพัฒนาอยากเอามาเล่าให้พี่น้องเราเบิ่งเราเห็นนำช้อปปิ้งบูตแคมป์มันเป็นแบบใดซั้นมันคือบ่รู้จักผู้ข้าคือบ่รู้ผู้ไม่รู้จักบางอันก็บ่รู้อีหลีเดะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าฉลาดบ่รู้อีหลีก็เลยเอามาถามพี่ถามน้องเราคำบ่รู้ไม่รู้ฉันไม่รู้จริงๆอยากนอนอยากนอนจักเป็นหยังค่ำมาแลงมาอยากนอนอยากนอนพี่น้องคันนอนคือสิมีแรงคีนะเฮ็ดงานคุมื้อบ่ได้หยุดจักมื้อหลายมันเลยเพลียร่างกายก็ได้มันเฒ่าลงนำเฮ็ดงานบ่มีวันหยุดมีวันหยุดวันหย่อนเฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุดโอ้ย